สีโรสค่ะ
โอ้ยสวย
โอ้ยเป็นสีจัดมากเลยใจเลือกบ๊วยเป็น limited นะคะนี่ครีมก็สีเขียว
ไม่เฮ้ย
อร่อยนะบ๊วยอ่ะ
สวัสดีค่ะพบกับWaN ZaZa By NaRa กับแกงลูกหมูนะคะก็มีอินอาเต นานาค่ะ
แล้ววันนี้มาทำอะไรกันคะ
มากินอาหารเช้าคือโอรีโอค่ะ
มีโอริโอ้กี่กล่องไหนเด็กๆบอกหน่อย
13 กล่องค่ะ
โอเคจะเริ่มกินกันหรือยังคะตัดสินใจกันก่อนว่าใครอยากกินอันไหนโอ้โหอินอยากกินอันนี้ก่อนเลยเหรอไหนดูสิ
นี่
ช็อกโกแลตเคลือบช็อกโกแลตโอ้โหนารากินพีชองุ่นใจกินเลยคะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตโอเคนั่งลงก่อนเด็กๆรู้ไหมว่าการกินโอริโอต้องกินยังไง
โนโล
กินยังไงคะ
กินกับนม
ตัวช่วยและนมเข้ามาแล้ววิธีกินที่ถูกต้องก็คือบิด
บิ
ชิมครีมสิ
ชิมครีม
อร่อยไหมลูกครีมเป็นรสชาติอะไรคะเจ๊ไอ
สตรอเบอรี่หวานมากเลยค่ะ
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตซึ่งใจว่าอร่อย
เริ่ม อันนี้หอมสตรอเบอรี่มากแบบ เออ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่
สตรอ เลยใช่ปะ
เลย
แล้วนาราล่ะรสอะไรอะลูก
และพีช
อร่อยไหมคะ ถัดมาคือจุ่มนม
จุ่มนมลูก
แล้วลองกินดูที่ลูกที่จุ่มนมเป็นไงอร่อยไหมคะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยวางไว้
ชอบตรงเป็นช็อกโกแลต
ให้มาจ๋าช่วยชิมดีกว่ามาจ๋าช่วยชิมของนารากับของเจ๊ไอหน่อยได้ไหมว่ามันเป็นยังไง ของนาราเป็นรสองุ่นกับพีช
ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหมแม่มันเป็นยังไง
อร่อยมันหวานเปรี้ยวอมเปรี้ยว
อ๋อ
อ่ะอันนี้ของแม่
แล้วช็อกโกแลตมันไม่หวานจัดใช่ไหมแม่
ระหว่างที่แกะให้หลานนั้นคือกลิ่นเนี่ยมาก่อนเลยนะ
มันคือดีใช่ไหมเจ๊อี
มันคือดีแนะนำอย่ากินแยกฝั่ง
<laughs>
แล้วมันจะกลมกล่อมหอมและหวาน
อินของอินอินเป็นไงให้อีดูหน่อยสิอ๋ออินมีช็อกโกแลตเคลือบก็บิดชิมครีมไม่ได้อะสิแล้วต้องกัดเลยใช่ไหมครับ โอ้โหอินอร่อยไหมลูก
อร่อยแล้ว
ช็อกโกแลตที่เจ้าอินกินใช่ไหมแล้ว
อินบอกว่าขม
ขมมาก
แล้วก็หนีไปเลย
ไม่หก
สัมผัสแรกอะ
เหมือนเดิม
หวาน แต่ถ้าเราเคี้ยวไปเรื่อยๆอะ ขมขมเลยค่ะไม่ผ่าน
อ๋อมีหน้าล่ะน้องอินถึงบอกว่าขม
ถ้าเคี้ยวนานๆอะยิ่งนานยิ่งขมเลยเนี่ยติดปากอะ
งั้นเรามาเลือกรสชาติถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะเจ๊ไอเลือกที่เป็นโอริโอเคลือบสต
โอริโอ
สตรอเบอรี่อีกแล้ว
รอเบอรี่ นาราเลือก limited
ลิ้ นสีโรสค่ะ
โอเคแล้วอินเลือกอะไรมาคะของเกาหลีนะคะเป็น golden โอเคค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
โอ้ยของเจ๊ไอสวยมากเลยแต่ของเจ๊ไอก็จะบีบชิมครีมไม่ได้ต้องกินเลยโอ้
อานาราแกะเลยลูก
ยสวย
โอ้ยเป็นสีจัดมากเลย
เฮ้ย
อร่อยไหมคะลูก รสชาติเป็นไงคะ กลิ่นหอมไหมคะอ๋อดม
หอมมันหวาน
limited คืออันไหนอะแต่รสชาติอะ
ลิ้นจี่กุหลาบ
ลิ้นจี่ ว่าไม่ได้นะเอาดีๆอืม
แล้วมีกลิ่นกุหลาบไหม แล้วมีรสกุหลาบไหม
บางๆแต่ไม่มีรสเดี๋ยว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 รสกุหลาบเป็นยังไง
อ๋ออามาจ๋าแล้วของมาจ๋าบิดให้ดูหน่อยสิคะ
บีชิมครีม
รสวิลา รสวิลาอะไร
อ๋อเป็นโกลเด้นไหนมาจ๋าลองกินให้ดูหน่อยสิ
วิลาคืออะไร
รสอะไรอะแม่
นี่ล่ะ
อ๋ออะ
อันเนี้ยมันเป็น
โกลเด้น
golden ใช่ไหมมันไม่ใช่ช็อกโกแลตเราก็คาดหวังว่าเฮ้ยมันจะอร่อย
แต่ว่าทุกคนบอกว่าอีแหวะมากเลย
แล้วเราอ่ะจะกินได้ ไม่อร่อยเลยอ่ะ ผิดหวังขั้นสุด
แพงสุดด้วยเจ๊ไอกัดแล้วเป็นไงเจ๊ไอกัดให้ดูหน่อย
แข็ง
มันแข็ง
อ๋อกัดไม่ได้ได้แม่แม่หักให้หน่อย แม่แม่มีดหั่นให้หน่อย
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเป็นไงมั่ง อร่อยไหมคะ
ไม่อร่อยมากเลยช็อกโกแลตอยู่ข้างใน
อ๋อเจ๊ไอไม่ชอบกินช็อกโกแลตนะคะ
เราว่ามันเป็นแบบ
มานี่ค่ะ
สตรอเบอรี่เฝื่อนๆนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่มันไปเคลือบอยู่บนช็อกโกแลตครีมข้างในอ่ะคือหวานนะแล้วเราเข้าใจว่าครีมข้างในอ่ะมันคือครีม คล้ายๆกับครีมนมของบ้านเรานี่แหละ
ใจเลือกบ๊วยเป็น limited นะคะนาราเลือกอะไรลูก
ชาเขียว
ไอศครีมชาเขียวส่วนตัวนี้ตอนนี้รอเก็บทุกอันของเจเจ ขอดูหน่อยสิของใจหน้าตาเป็นยังไงคะ
ไม่ไหน ขนมน้ำตาลหอมมาก
อ๋อของใจเป็นสีเขียวอ่ะของนาราเป็นอะไรลูก สีดำแกะเลยไหนใจขอดูครีมหน่อยครีมเสียเฮ้ยครีมก็สีเขียวของนาราก็เป็นสีเขียวชิมสีเขียวเหมือนกัน
อย่า
ของหนูชาเขียว
น่ะ เป็นไงมั่งลูก
ขมชาของหนูไม่อร่อย
อืมเย็นๆด้วย
มันเป็นไอศครีมชาเขียวแม่มันน่าจะ
อ้าวเหรอ
อันนี้ของหนูไง
เหมือนกินไอศครีมชาเขียวอะอร่อยเหรอ
อร่อยอร่อยนะ
หนูไม่ชอบอยู่ใน
อ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ชาเขียวแหละ อืมใช่หนักเลย
ของน้อง
เออทำไมเย็นได้อ่ะ
ก็มันเป็นไอศครีมชาเขียวไงพี่อี
ไม่แต่มันก็ไม่ควรเย็นอ๋อเราเข้าใจละคำว่าเย็น <laughs> ลูกอมเมนทอสอ่ะเออ
มิ้นท์เหรอ
อารมณ์แบบทำให้เหมือนกับเออกินไอติมแหละ
เฮ้ยครีมก็สีเขียวเสียวใจจะบอกว่าเปรี้ยวจัง
ไม่ชอบเปรี้ยว
อร่อยนะบ๊วยอ่ะรสบ๊วยมันโอ้โหบ๊วยมันหอมมากเลย
เราอยากชิมรสนี้มาก
บวยเนี่ยตอนแรกใจบอกว่าเปรี้ยว
ที่บอกเปรี้ยวใช่ไหม
เสร็จแล้วสุดท้ายอ่ะใจบอกว่าไม่จับพี่ๆนะจะกิน
ตะกี้ ลูกสาวค่ะ
นางบอกว่าอร่อยไง
ถ้าเกิดว่าใครชอบกินเหล้าบ๊วยนะ
ไม่เหลือสัก
มันคือกลิ่นบ๊วยเหมือนที่อยู่ในเหล้าอ่ะ
เพราะเดี๋ยวมันเจอ
อร่อยมากอ่ะบอกเลยจริง
เห็นไหม
ยืนยัน confirm
ใจเลือกเลมอนชีสเค้กส่วนนาราเลือกช็อกโกแลตชาเขียวนะคะ
ค่ะเขียวแคะ
ทำไมม่านั่งอยู่ตรงนี้ไม่ส่งให้ม่าแกะ ให้ม่าได้มีงานทำมั่งสิ
ไม่
นะ
มาจะได้สบายสบาย
นาราดูหน่อยสิลูกของนาราเป็นยังไง
สวยนะเหมือนมากระลองเลย <laughs> ทำมาเห็น
เป็นไงคะลูก
เนี่ยไม่อร่อย
โหดันขนาดนี้เลยเหรอลูก
ไม่อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ไม่ชอบชาเขียว
มันรสชาเขียวเข้มมากเด็กถึงไม่กิน
ชาเขียวหนักแบบเน้นๆเลยอ่ะ
คนชอบชาเขียวจัด
ถ้า จะชอบมากเพราะว่าที่เขาชอบพูดกันว่าอะไรนะชาเขียวมัทฉะใช่ไหม อารมณ์แบบอย่างนั้นอะแบบไม่มีนมไม่มีอะไรเจือปนเลยอะหนัก
มัทฉะ ชาเขียวขมใช่ไหมเจ๊อี
เพราะว่ามันขมนิดนึงอะ
ไอไหนไอลองดูซิเปิดออกมาซิ
เนื้อ
หอมไหมอะเจ๊ไอ
เหม็น
เอา
เหม็นขอดมหน่อย
แม่ดมสิเหม็นเหรอเหม็นเหรอ
ขอดมหน่อย
เหม็นจริง
เหม็นเหรอ
เหม็นแบบขม
ไม่เหม็น
เป็นไงแม่จ๋า
อร่อยอ่ะ อร่อย
อืมดีอ่ะรสดีอ่ะ
รสชาติดีใช่ไหมตกลงว่าอร่อยไหมเลมอนชีสเค้กเมื่อกี้
ไม่ อร่อยค่ะไม่อยากอร่อยอร่อยอร่อย
อ่า
เลมอนเค้กกลิ่นเลมอนอะ
เลมอนเค้กปะ
เย้
มีความเป็นเค้กด้วยเหรอ
มันเป็นเลมอนเค้กเนื้อมันนุ่มด้วยนะ
เหรอ
เนื้อครีมมันนุ่มๆอ่ะแต่ อันเนี้ยเราว่ามันเหมือนไอเนี้ย <laughs> ตอนเด็กๆเคยกินกันปะคุกกี้เลมอนแบบคุกกี้ปี๊บอะคุกกี้กระป๋องปี๊บอะ
เออเคยกิน
เออ
เหมือนกันงั้นไปซื้ออันนั้นทดแทนกันได้
เหมือนกัน จริง
ที่แม่จ๋าถือคือทีรามิสุเค้กนะคะมันคือเค้กกาแฟนะคะ ของเจ๊ไอเป็นวานิลานะคะ นาราชิวหน่อยหนูเป็นอะไรลูกของนาราเป็นอู่หลงพีชนะคะเป็นชาอู่หลงแล้วก็พีชด้วยไหนนาราดมให้มาหน่อยสิหอมไหม
มาจ้ะ
เดี๋ยวมันหักนะ
หอมจริงแล้วเปล่า
มันบาง
อร่อยไหม
อร่อย
ของเราอร่อย
อันนี้เรามาต่อไปเรามาดู พีชโคตรพีชอะ แหมเราอยากจะให้มันส่งกลิ่นเข้าไปได้จังเลยอะพีชหอมหวานกำลังดี
มีกลิ่นชาบ้างไหม
ไม่ได้กินเลยอะ
เจ๊ไอชอบไหม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
โอ้แสดงว่าเจ๊ไอชอบวานิลาเนี่ย
อร่อย
อะไรนะวานิลา
อันนี้เจ๊ไอบอกว่าเจ๊ไอชอบให้เก็บไว้นะห้ามให้ใคร
ถ้าคนชอบกินวานิลานะแนะนำ วานิลาจ๋า
ทีเนี้ยกล่องที่มาจ๋าถืออยู่เนี่ยกล่องข้างๆมาจ๋าเนี่ยมาจ๋าต้องเป็นคนชิมคนเดียวแหละเพราะว่ามันเป็นทีรามิสุ
ครีมมันก็กาแฟเข้มดีนะ
ถ้างั้น
เอออร่อยอร่อย
ถ้ากาแฟเข้มเด็กๆกินไม่ได้นะลูกทีรามิสุ
เป็นคนไม่กินกาแฟ แต่จะลองให้นะ
เข้าใจคนไม่กินกาแฟเนาะ
คนกินกาแฟจะอร่อยมากสำหรับเราเราคิดว่าแบบนั้นเพราะว่ามันหอมเหมือนกาแฟเลยทุกคนจริง
เจ๊ไอชอบรสไหนที่สุดคะ วานิลา
สตรอเบอรี่เลยค่ะ
วานิลาสตรอเบอรี่ส่วนนาราชอบทุกอันยกเว้นไอศครีมชาเขียวแล้วก็ชาเขียวใช่ไหมคะส่วนมาจ๋าชอบรสไหนที่สุดคะ
ชาเขียวไอศกรีมนะ
อ๋อมาจ๋าชอบชาเขียวไอศครีมนะคะ
ถ้าไม่ที่อยากลองกินโอรีโอ้ 13รสชาตินี้เหมือนน้องนารา คอมเมนต์ มาข้าง ค่ะแล้วหม่าม้าก็จะส่งไปให้ ค่ะ
มีอะไรบ้างสตรอเบอรี่ชาเขียวแล้วก็ช็อกโกแลตอันนี้กล่องหนึ่งเนี่ยมันจะมี3ชิ้นในกล่องนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีอีก2ชิ้นที่ ยังไม่ได้แกะเลยจะส่งไปให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทางบ้านที่คอมเมนต์ข้างใต้โพสต์นี้นะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนาราด้วยนะคะ